เดี๋ยวที่อ่านใบให้เบิ่งนะครับเนาะนี่ ตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวอย่างใหญ่อย่างหนาสีสวยมากนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้พ่อพันธุ์กำลังมองหาหรือถามหามาในคอมเมนต์นะครับผมกับพามาพิมพ์พาน้องมาเบิ่งแล้วนะครับเนาะนี่ ส่วนท้ายเงาหางเป็นยังไงนะครับเนาะนี่แหละ เออ นี่ มาเอาเลยนะครับเนาะอันนี้เขาว่าท่านเห็นนะครับได้มีสำนันเหรอพี่น้อง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะกสิพาพีพาน้องนี่มาเอางัวนะครับราคาเกษตรกรนะครับเนาะต้องบอกว่าคลิปนี้ผู้ใดท่านกับท่านนะครับเด้ออ่ามื้อนี้มีมาให้อ่ามีงัวทองนะครับพี่น้องครับแล้วก็งัวแม่ลูกอีกสองคู่แม่ติดทองน้ำนะครับพี่น้องแล้วก็มีงัวพอพันธุ์นะครับเด้อผู้ใดกำลังถามหามองหาอยู่นะครับเนาะก็กดติดตามไว้เลยครับพี่น้องครับบุญชูกะมีงัวทุกรูปแบบแล้วครับมาให้พี่ให้น้องนะครับเนาะต้องบอกว่าคลิปนี้ไผทันก็ทันอันนี้ผมหูราคาเลยเด้อครับพี่น้องครับเอากติภาพี่พ่อน้องไปพูดคุยกันนะครับเนาะว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่หนาต่อรองสำไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่คอกงัวของพอวงคือเก่าครับพี่น้องพิกัดก็อยู่ที่บ้านเล่างงตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะนี่แหละครับผมเอาก่อนอื่นไปทักทายกับพ่อวงกันครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอามือนี้มีมาให้หลายอยู่นะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาจะเริ่มจากตัวแรกตัวนี้เลยแหละครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงัวท้องนะครับพี่น้องครับซึ่งท้องชัวร์ๆแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าท้องชัวร์ๆเลยเด้อครับเด้อมาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าใดเด้อครับพี่น้องครับนี่อันนี้เป็นลูกที่ใดพอในท้องนี่
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองเอาเดี๋ยวขอเบิ่งใบนี้นะครับเด้อนี่ ตัวนี้ท้องกับอ่า เอช เค นะครับพี่น้องครับหกหกแปดคือเจ้าร็อกโคนะครับพี่น้องครับอ่าลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับพี่น้องเด้อส้นสูงตัวนี้กะ กะ ว่าถึงร้อยสี่น่าจะร้อยสี่สิบเอาตีตีอ่าร้อยสี่สิบบวกลบให้นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ผสมวันที่หนึ่งสิงหานะครับเนาะกำหนดคลอดกะวันที่สิบพฤษภาหกห้านะครับสิงหาแล้วก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวากะประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องครับ
สี่เดือนครับ
นี่แหละปัญหาขาถกขาถอนบ่มีนะครับยางไวๆอยู่
ครับผมมีครับ
อ่ะ นี่ส่วนท้ายนะครับอันนี้ตรวจท้องแล้วนะพอ
ครับตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องให้แล้ว
มีคลิปพร้อมครับ
มีคลิปให้นะครับตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
หาเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าด้วยครับสำหรับงัวท้องสีนี่ครับพี่น้องครับนี่ วัวลึกๆนี่แหละครับเอามักแบบนี้ก็มาเอาอยู่คอกของพอวงครับผมนี่เพิ่นก็มีงัวมาให้เฟียให้น้องอยู่ตลอดแล้วครับพี่น้องครับ นี่เด้อไม่มีตำหนิห้าหมื่นเก้านะครับเนาะเอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องไปขอเบอร์โทรจากพอวงไว้นะครับเนาะเอาพอเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ครับผม
สามศูนย์ศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าสามแปดครับ
หนึ่งห้าสามแปดอ่าราคานี้พอเปิดแบบรวมทรงน้ำบ่ครับ
ครับรวมทรงครับ
รวมทรงนะครับพี่น้องครับเอาหาสิบเก้าพูดคุยต่อรองเอาครับนี่จะให้เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่เด้อพวกกีบเล็บนี่ก็บ่มีปัญหานะครับเนาะ
บ่ครับบ่มีครับ
รับประกันตำหนิให้รับประกันท้องให้ด้วยนะครับ
ครับ
นี่มาเบื้องส้นไทยชัดๆครับพี่น้องครับนมซีหัวอยู่เด้อครับเด้อ อ่านี่มักแบบนี้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ อ่า อาจจะเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องเอา นี่เด้อเอาอยากจะได้มาเอาครับ นี่เป็นยังไงพี่น้อง มักน้ำบอแบบนี้ พอวงเพิ่นกับมีที่เด็ดมาให้พี่น้องสำหรับเกษตรกรอยู่เรื่อยๆเลยครับผู้ใดอยากจะได้งัวอ่าราคาแบบไหนก็กดติดตามช่อง Boonchoo ไว้เลยนะครับพี่น้อง เอา ตัวแรกผ่านไปครับตัวต่อไปเอาตัวไหนพอ
เอา ตัวโค้มแม่ลูกนี่ครับ
โคมแม่ลูกนะครับเนาะเอาโคมไหนก่อนพ่อมีสองโคมโคมนี่เนาะ อ่าเอาโคมแม่ลูกโคมนี่นะครับพี่น้องครับ แม่ลูกนะครับเนาะลูกตัวเมียนะครับเด้อลูกตัวเมียทั้งทั้งสองคู่นั่นแหละครับ นี่เดี๋ยวจะพามาเบิ่งกันเนาะ อ่านี่ลูกของแม่นวลๆนี่นะครับเด้อ เอาลูกตัวเมียเดี๋ยวจะพาไหลไปใส่แม่ให้เบิ่งนะครับเนาะ เอาไปลูกเด้อไปหาแม่เร็วๆ ไป ไปเร็ว
ไปไปไป
นี่นะครับเด้อ
ไป
เอาส้นสูงก็จะร้อยยี่สิบกว่าได้แหละครับร้อยยี่สิบได้นะครับเด้อนี่แหละเบื้องถ่ายยางไปเลยครับ
ไปหาแม่ลูกไปไป
นี่แหละ
ไป
เป็นวัวไอ้ สีนวลๆนะครับพี่น้องครับทั้งแม่ทั้งลูก อ่านี่นะครับเด้อ ตัวนี้คู่นี้บอกว่าที่ว่าแม่มันท้องเหรอ
ครับ
เอาคู่นี้แม่ติดท้องเลยนะครับเด้อ
ตรวจ มีคลิปพร้อมแล้วครับ
นี่นะครับเด้อ ตรวจท้องมีคลิปให้ด้วยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้ง ว่าท้องปีศาจแดงของตัวพี่น้องแม่มันนะอันนี้เพิ่นมีใบมีหลอดให้เด้อครับเด้อเอา ตัวแม่นี่ก็ประมาณร้อย สามสิบนะครับบ่ถึงกับสีเหลือหน่อยอยู่ดอกพี่น้องครับเอาได้อยู่ดอกร้อยสามสิบนี่พี่น้อง นี่แหละตัวลูกกับตัวใหญ่แล้วครับพี่น้องร้อยยี่สิบกว่าแล้วล่ะ นี่เด้อผสมปีศาจแดงวันที่สิบตุลาเนาะกำหนดคลอดกะอ่าวันที่ห้ากรกฎาคมหกห้านะครับสิบตุลากะพฤศจิกาธันวากะ ประมาณอ่า สองเดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้แบบนี้ คู่นี้ลูกตัวเมียแม่ติดท้องแล้วนะครับเนาะเอา แล้วก็เป็นงัวไทยพื้นบ้านเขาเนี่ยแหละครับพี่น้องสำหรับเกษตรกรผู้ที่มีงบหน่อยๆเนาะ คู่นี้พ่อว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าก็ถือว่าแถมลูกในท้องให้อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนี่
ซื้อสองได้สามครับ
ซื้อสองได้สามครับเบื้องทรงตัวนี้ตัวน้อยๆนี่ยืนดีดีที่พี่น้องนี่เอา
รอกินน้อง
นี่แหละมีงบหน่อยงบหลายก็มาเอาได้นะครับสำหรับ วัวจากของพ่อวงนะครับเนาะนี่ ตัวน้อยๆนี่บ่ธรรมดาที่พี่น้องหางลากดินผมนี่ครับนี่ ตัวนี้นี่ รับประกันตำนี้ให้คือกันนะพ่อเนาะ
ครับแต่
รับประกัน
แต่ว่าหูมันมีน้อยหนึ่งครับ
โอ้
หูแบบว่าเพิ่นตีการตั้งแต่
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเบื้องส้นหนาของตัวแม่ครับพี่น้องครับ โอ้หูนี่เพิ่นห้อยเพิ่นใส่เบอร์ซื่อๆเหรอครับพี่น้องครับนี่เด้อเอาผู้ใดอยากจะได้คู่นี่นะครับเนาะนี่แหละส่วนหน้าเบื้องท้ายยางครับพี่น้องครับนี่แหละ ยางกับบ่มีตำหนินมตัวนี้ก็ซี่หัวอยู่แล้วครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ห้าหมื่นเก้าเด้อครับคู่นี่ครับ นี่แหละเอาอยากจะได้แบบนี้มาเอาอยู่คอกของพอวงครับพี่น้องครับนี่ เอานี่แหละคู่นี้นะครับเด้อแม่ลูกแล้วก็แม่ติดท้องครับ แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้พอพันธุ์เดี๋ยวจังเบิ้งท้ายคลิปนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ดีอยู่เด้อครับเด้อ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นแม่ลูกอีกหนึ่งคู่ตัวเมียเช่นกันนะครับเด้อซึ่งแม่ลูกคู่นี้ก็จะรู้สึกว่าใหญ่กว่าคู่เมื่อกี้อีกขึ้นมานะครับพี่น้องครับนี่เด้อ นี่เนาะลูกตัวเมียเช่นกันนะครับนี่แหละ แม่นี่จะเป็นออกเป็นง้วนอ่าบดนะครับพี่น้องครับแล้วก็ลูกออกมาแดงดีได้แหละครับ นี่เอาผู้ใดอยากจะได้ ลูกมันจะเดือนแล้วครับพ่อตัวนี้
ลูกสิประมาณสามเดือนกว่าแหละครับ
ประมาณสามเดือนตัวนี้แม่ท้องไปหรือผสมไปครับ
ยังครับ
ยังนะครับเนาะเอา
แต่ว่า
อยากจะได้
ตัวนี้ตัวใบมันผสมพันธุ์เล็กน้อยไปสีกเหรียญพันนะเพิ่นว่า
โอ้อันนี้ใบผสมกะ มีอยู่ครับแต่ว่าเด็กน้อยฉีกเหรียญมาสั่นก็ที่เกิดจากการผสมหลอดแล้วครับพี่น้องครับเอานี่แหละเบิ้งเอาตัวนี้นะครับเนาะ
สมหลอด
อ่าส้นสูงตัวแม่ก็จะน่าจะร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับโดยประมาณบวกลบนะครับเนาะ อ่าคู่นี้นะครับ คู่นี้คู่ใหญ่ก็เมื่อกี้นะครับเนาะคู่นี้พ่อว่าเท่าไหร่ครับนี่
หาเก้าแล้วครับ
ห้าหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับก็ ตกตัวละ บ่ถึงสามหมื่นพี่น้องเอาถ่ายเลียเด้อครับเด้อ นี่แหละครับผมห้าหมื่นเก้าต่อรองได้ราคานี้ก็พร้อมส่งเช่นกันนะครับเนาะนี่แหละก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งพอวงแน่นอนครับเพิ่นกติมีงัวมาให้พี่น้องแบบนี้มาแบ่งปันอีกคือเก่านะครับเนาะอ่านี่นะครับเด้อ เอานี่แหละเบื้องท้ายยางครับผม จิ้มดำดีเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบื้องอัน นี่ส่วนหน้าเนาะ อ่า
เอายางให้เพิ่นเมืองลูกยางให้เพิ่นเมือง
ส่วนท้ายทางพูดออกไปแล้วเดี๋ยวสิพาเบื้องท้ายครับพี่น้องเอา
ไปไปไปยางเมือง
เออนี่เบื้องท้ายยางครับพี่น้องครับ ยังกันซองลองเหรอแม่กับลูก
ครับ
หาเมื่อนเก่าคือกันเด้อครับเด้อครูนี่ นี่ ไม่มีตำหนินะครับ ยังมีงัวขาวตัวบกใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับทางคุณนะครับพอพันใหญ่ครับผมอ่ะ นี่แหละ ผู้ใดกำลังหางัวแบบนี้อยู่นะครับเนาะมีงบอยู่หาหมื่นกว่านะครับอยากอยากได้งัวหอดสองตัวคุณครับพี่น้อง อ่าไม่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
ครับ
เอานี่ ส่วนลูกครับพี่น้องครับ อ่า
เอาไป
อ่าพอปล่อยเพิ่นไว้นี่แหละของกันเออถ่ายอยู่นี่กันเด้อเดี๋ยวจะมาปลด ต่อไปไปดูตัวใหญ่ๆตัวขาวๆตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ มาเบิ่งว่าตัวนี้ ท้องหรือยังนะครับผสมพอใด ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วเนื้อโครงสร้างใหญ่ ก็ถือว่าเป็นงัวหนังหนาอยู่ครับงัวขาวแล้วก็ โตเต็มดีด้วยครับเด้อ สดๆอยู่ เอาตัวนี้งัวนี่ให้ลูกมาจากตัวหรอพ่อตัวนี้
ตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามในท้องโอ้ยังสดๆอยู่พี่น้องส้นสูงก็เกือบร้อยห้าสิบแล้วล่ะแสดงว่าตัวนี้ผสมแล้วเนาะ
ครับผสม
วัวเชื่องเชื่องนะครับเด้อเอานี่แหละ นี่เพิ่นมีใบผสมอยู่เนาะพ่อเนาะ
มีใบอยู่ครับ
เอาเดี๋ยวขอเบิ้งใบให้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับเนาะ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ว่าสั่นละครับพี่น้องนี่เพิ่งถ่ายยางไปก่อนเออนี่แหละ
แยก มาแยกเพศสำครับ
เอาตีว่าร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้องอันนี้ใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่น้องวันที่ผสมกับวันที่หกตุลาหกสี่นะครับเนาะ กำหนดคลอดสิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าอันนี้ในนี่เพิ่นเขียนบอกว่าหมายเหตุนี่ก็คือแยกเพศนะครับแสดงว่าน่าจะใส่แยกแยกเพศไว้นะครับพี่น้องครับเป็นวัวที่ตัวใหญ่เช่นกัน ตุลาละหกตุลาละกะพฤศจิกาธันวาน่าจะ ไอสองเดือน น่าจะเกินสี่สิบห้ามื้อเลยละครับพี่น้องครับตัวนี้ตรวจท้องไปว่านี่
ยังครับยังไม่ทันได้ตรวจเลยครับ
หกตุลานะครับพฤศจิกาธันวาสองเดือนกว่าครับแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับเนาะ
ครับ
เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ แต่ว่าก็น่าจะตรวจได้แล้วล่ะครับพี่น้องครับนี่กำลังขาบลูกขาบดอกขาบเกี่ยวกันอยู่นี่แหละครับจิ๋มเป็นยังไงพี่น้องหดบ่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แต่คิดว่าจากการเบิ่งทรงนี่จิ๋มก็หดอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่อาจจะติดแล้วล่ะคิดว่านะครับเนาะแต่ว่าก็เพื่อความชัวร์ก็เอาหมอมาตรวจเอาเอาตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้าเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าคือกันนะครับ เอาตัวนี้มีโอกาสติดท้องเด้อพี่น้องเด้ออ่า นี่นะครับเด้อเอากติถ้าบางว่าท้องนั่นละตัวเอาครับพี่น้องครับ ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับพ่อ
บ่มีได้หรอครับ
ไม่มีตำหนินะครับเนาะ
แต่ว่ามีเล็บง้อหน่อยหนึ่งหมดเลยผมว่า
เล็บข้างไหนครับเดี๋ยวว่าเห็นอยู่ในดินทรายเดี๋ยวสิพาเบิ้งกี่เบิ้งเล็บครับพี่น้อง
เล็บ อยู่ข้างหลังนี่ครับ
เอาให้ยางจักหน่อยพ่อ
เอาย่าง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 เพิ่นเบิ่งลูก
ขาบ่ตกบ่ถอนนะครับพี่น้องครับ
บ่ครับ
อ่า
มันอยากง้อหน่อยหนึ่งเล็บหลังไป
ไป เรื่องเล็บนี่ไม่เป็นปัญหาหรอกครับพี่น้องครับไปแต่งเอาเนาะเอา
ยัดยัดยัดโอ้ยมันถือดิน
ไม่มีดอกควายครับไปแหลมๆซื่อๆบ่ให้จังได
ครับปลายแหลมง้อขึ้น
โอ้ไปแหลมนิดนึงครับพี่น้องครับเอาบ่ได้บ่ได้ใกล้กันเนาะ
ครับ
บ่ได้เอา
บ่ได้ใกล้กันครับ
อ่า นี่นะครับส่วนท้ายครับพี่น้องครับจังได๋ก็เอามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกเอาครับพี่น้องเด้อตัวนี้ตัวหนาตัวใหญ่ดีอยู่ครับอยากจะได้แบบนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน ตัวอย่างใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
สำหรับงัวขาวตัวนี้นี่กวางหางบ่ดอกบ่ดังนมกะซีหัวอยู่นะครับ เออ อ่ะนี่แหละครับ แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้พอพันธุ์นะครับเด้อมีไห่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องไปเบิ่งกันครับพ่อพันธุ์นะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตยางย้อนแสงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้มันมาใกล้ๆไหม อ๋อนี่แหละครับร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้
ไงครับ
ตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวใหญ่นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้เพิ่นมีใบให้น้ำอยู่นะครับเห็นถืออยู่เอาพ่อขอขอใบนะครับ อ่าเดี๋ยวสิอ่านใบให้เบิ่งนะครับเนาะนี่ ตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวอย่างใหญ่อย่างหนาสีสวยมากนะครับเด้อเอา ตัวนี้ลูกของอ่าสาย ที เค ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับพี่น้องครับ นี่อยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อ อ่า วันเกิดอ่าวันที่เก้าเดือนสิบปีหกสามนะครับพี่น้องก็แสดงว่าม้วนในปีสองเดือนเลยเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ไข่หำดำแล้วก็เม็ดสีแดงเข้มนี่แหละครับสวยมากๆเลยล่ะสีเม็ดบะขามพุ่นละพี่น้องนี่นี่แหละไข่สองใบปลายลึงดำนะครับเนาะนี่ไข่สองใบปลายลึงดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่านี่แหละขอขาพวกฐานพวกยัง เอาตัวใหญ่สูงอยู่เด้อครับพี่น้องครับ ซึ่งอ่าอีกบ่โดนกับใส่งานได้เลยครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้พอพันธุ์กำลังมองหาหรือถามหามาในคอมเมนต์นะครับผมกับภาพมาพิมพ์พาน้องมาเบิ่งแล้วนะครับเนาะนี่ ส่วนท้ายเงาหางเป็นยังไงนะครับเนาะนี่แหละ เออ นี่ มาเอาเลยนะครับเนาะอันนี้เขาว่าท่านเห็นนะครับได้มีสำนันแหละพี่น้อง มักส่งหน้าบักอ่าหมอหนึ่งใหญ่ๆว่าพี่น้องนี่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ
ยับออกนะลูกยับออกนะ
อ่า นี่ ตัวนี้ก็ออกไปหาแม่ลูกไปเร็ว
ไปไปไปยับออกไป
นี่ เอา นี่แหละครับ เอาพอดึงไปทางพุ่นมานี่เดี๋ยวจะเห็น
มาลูกมา
ทายยางทายยืนคักๆนะครับเนาะ
มาย่างเพิ่นเมืองลูกมามา
อ่ะเดินเดิน
มา
ขาใหญ่เด้อครับ
มา
นี่ ตัวอย่างใหญ่
ของขาของขา
เออของขาเสือก เออ นี่นะครับ
อืม
เอาตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่นี่ทายยืนทายนี่พี่น้อง
หกห้าครับ
หกหมื่นห้าเด้อครับมาเบิ้งตัวจริงกับพี่น้องตัวบักใหญ่ครับอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ เนื้อหนังกับมาเต็มขึ้นกันละตัวนี้ก็ได้ นี่แหละพวงหางส่วนหางนะครับเนาะมักแบบนี้บรามันอ่าลูกผสมเอาไว้สำหรับเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับเนาะนี่แหละ อ่ะนี่เบิ้งเอาครับพี่น้องครับ นี่ แผ่นหลังเป็นอย่างไรดูเอาเด้อครับเด้อ หกหมื่นห้าราคาพร้อมส่งต่อรองได้นะครับเนาะ นี่ เบิ่งแนวแผ่นหลังครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละถ่ายดำๆเนี่ยครับขอขาเรื่องโบสเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องตัวนี้
บ่มีตำหนิหรอกครับ
นะ ไม่มีตำหนิหนังข้อกับย่อยๆนี่นะครับผมอ่ะ นี่เด้ออยากจะได้นี่ส่วนหนาครับ ตัวลึกเลยนะครับเด้อกล้ามเนื้อหลายเลยแหละเอามักอ่าตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับจากข้อของพ่อวงกะจะเปิดกลาง อ่าปลามันคือเก่านี่แหละครับผม นี่ เอามีแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับก็ขอจบขอพ่อไปทีวัวพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับอยากจะได้กะมาเอาครับสำหรับผู้ที่มองหาอยู่นะครับเนาะเอา จากในคลิปนี้ก็ขอจบ ขอพ่อไปแค่นี้ครับพ่อเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง